สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับมีใครโชคดีบ้างครับที่ผ่านมานะครับงวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่1 ก.ค. 67 นี้นะครับที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ ออกอยู่ที่ 89 นะครับ ออกอยู่ที่ 89 นะครับ ถ้าใครได้ ติดตาม ผลงาน2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้ก็ แต่ละสูตรก็มีแค่2ตัวนะครับมีแค่2ตัวสูตรนี้ก็มี9กับ0สูตรนี้ก็มี7กับ8นะครับพอดีก็มาประกบคู่กันก็จะได้แค่4ชุดตรงนะครับก็จะมี97แล้วก็98แล้วก็07แล้วก็08นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่89ใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าตัวกลับนะครับถ้าใครได้ เห็นคลิปนี้ก็น่าจะมีโอกาส นะครับก็จะมีโอกาส ได้เงินเข้ากระเป๋าบ้างนะครับถ้าใครได้ ตามนะครับ ก็ลองมาดูสูตรกันครับสูตรนี้ สูตร2สูตรนี้ก็ยังไม่เคยหลุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สูตรที่ผ่านมาก็สูตรนี้ได้9กับ0นะครับได้9กับ0ใช่ไหมครับผมก็จะมาวางไว้เป็นหลัก10ให้นะครับเห็นไหมครับ9กับ0วางไว้เป็นหลัก10ให้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ยังไม่หลุดนะครับเข้ามาพร้อมๆกัน ก็จะได้7กับ8นะครับที่ผ่านมา7กับ8ผมก็จะมาวางไว้หลักหน่วยนะครับ7กับ8นี้ถ้ามาประกบคู่กันก็ได้97ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ98ก็จะเป็นชุดนี้07ก็จะเป็นชุดนี้08ก็จะเป็นชุดนี้ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวด วันที่อะไรนะครับ1ใช่ไหมครับ1 กค67ที่ผ่านมานี้นะครับก็ออกอยู่ที่89นะครับก็จะมาเข้าชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาตามกันต่อครับ2สูตรนี้นะครับว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันบ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันเลยครับผมจะเอา สูตรนี้มาให้ ชมกันก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ที่ผ่านมาก็ได้9กับ0นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่89นะครับ เห็นไหมครับ89นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข9นะครับสูตรนี้นะครับนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับ2สูตรนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่4ชุดนะครับก็ยังไม่เคยหลุดนะครับ กี่งวดแล้วนะครับ ที่1 2 3 4 5แล้วก็6 งวดที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็เรามาดูงวดที่7กันว่า งวดที่7กันว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ สูตรก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ สูตรก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ให้นะครับ ก็มี4 3 4นะครับ4แล้วก็3หมึกเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ผม เอาตัวนี้มา ให้กันแล้วกันหมึกตัวนี้หมดแล้วครับ4แล้วก็503ใช่ไหมครับ50แล้วก็3ตัวก็เอาอยู่ที่89นะครับที่ผ่านมาครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดคำนวณให้สูตรนี้นะครับก็ใช้หลักพัน นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วหลัก สิบ หลักสิบบนก็บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วหลักหน่วยบนก็บวกกันครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ บวก1คงที่นะครับบวก1คงที่ทุกครั้งนะครับ ที่ ดูว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันสูตรนี้นะครับ ก็มาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ4บวกกัน3ครั้งนะครับ3 4 12นะครับ12บวก0กัน2ครั้งก็ได้12นะครับ12บวก3เป็นหลักหน่วยบนนะครับ12บวก3ก็ได้15นะครับ15บวก1คงที่นะครับ15บวก1คงที่ก็จะได้16นะครับก็จะได้6นะครับ วันนี้จะได้เลข6แล้วก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งนะครับ6แล้วก็7นะครับ วันนี้ได้6กับ7นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้6กับ7นะครับ สูตรนี้ได้6กับ7ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ หมึก สีน้ำเงินจะหมดแล้วนะครับ6กับ7นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งล่ะ สูตรนี้ก็จะได้ที่ผ่านมาก็ได้7กับ8นะครับได้7กับ8ก็จะเป็น ผมมาวางไว้เป็นหลักหน่วยตรงนี้นะครับ7กับ8นะครับ ว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกอะไรนะครับ8 9ใช่ไหมครับ ก็สูตรนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข8นะครับเพื่อนๆนะครับก็ผ่านนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็ประมาณ6งวดนะครับ ใช่ไหมครับ6งวดงวดที่1งวดที่2 3 4 5 6งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะครับเพื่อนๆว่างวดที่7จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ สูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ จะมีตัวชนหรือเปล่านะครับ ก็มาดูครับว่าสูตรคิดคำนวณสูตรนี้จะ ทำแบบไหนกันนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ผมขอใช้หมึกดำนะครับพอดีก็หมึก สีน้ำเงินหมดนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะไปหาซื้อมาใหม่นะครับพอดีหมดเลยนะครับ ก็ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ4 3แล้วก็4 5 0 3 2ตัวก็ออกอยู่ที่8 9นะครับ3ตัวครั้งที่1ก็8 3 9แล้วก็จะมี9 7 5ก็จะมี7 7 8 6 4แล้วก็7นะครับ เราลองมาดูครับว่า จะใช้ตำแหน่งไหนบ้างนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หลักหน่วยครั้งที่4บวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวก3คงที่ทุกครั้งนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ บวก3คงที่นะครับ มาพร้อมๆกันเลยครับบวกพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะได้ บวกกัน3ครั้งก็ได้15นะครับ15บวก9 15บวก9ก็จะได้24นะครับเพื่อนๆ24 24บวก7นะครับ24บวก7ก็จะได้31นะครับ31บวก7 31บวก7ก็ได้38นะครับ38บวก7ก็ได้37บวก8ผมงงนะครับ ผมอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ3 5 15ก็อันนี้ใส่เลข5ก็แล้วกันนะครับจะไม่ได้งง อันนี้ก็3 7 21ก็ใส่เลข1ก็แล้วครับเอาหลักหน่วยมานะครับ5บวก9ก็จะได้14 14บวก1ก็จะได้15 15บวก3คงที่ ก็จะได้18ก็ใช้หลักหน่วยมานะครับหลักหน่วยก็คือเลข8นะครับ8ก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งก็เป็น9นะครับ สูตรนี้ก็จะได้8กับ9นะครับ เดี๋ยวมาทวนกันอีกทีนึงครับ นี่3 5 15ก็เอาหลักหน่วยมา5 5บวก9ก็ได้14 14บวก1ก็ได้15 15บวก3ก็ได้18ก็ ใช้หลักหน่วยเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็ใช้เลข8 8เพิ่มไปแต้มก็ได้9นะครับได้8กับ9นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะได้8กับ9นะครับ ก็ลองมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมาย ทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรทุกสูตรก็ ทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็ลองเอาไปติดดูนะครับไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้นะครับผมก็จะมาประกบคู่ให้เห็นไหมครับ สองสูตรนี้ก็ไม่ชนกันนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ชนกันนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ชนมาประกบคู่ก็จะ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่8 9นะครับ ก็ลองมาดูงวดที่5เหมือนกันนะครับได้2กับ3ได้2 3ก็ชน2กับ3นะครับก็มา3 3มาเลข3นะครับ แล้วงวดที่ 4 ไม่ชนนะครับ สูตรนี้ได้ 1 กับ 2 สูตรนี้ก็ได้ 4 กับ 5 พอดีผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่ 4 2 นะครับ ผมไล่ย้อนขึ้นไปนะครับเพื่อนๆแล้วงวดที่ 3 สูตรนี้ได้ 5 กับ 6 สูตรนี้ก็ได้ 9 กับ 0 มาประกบคู่ก็ได้ 5 9 แล้วก็ 5 0 6 9 แล้วก็ 6 0 ก็ผลลัพธ์ก็มาอยู่ที่ 60 นะครับ 2 ตัวล่างรัฐบาล แล้วงวดนี้งวดที่ 2 สูตรนี้ได้ 7 กับ 8 สูตรนี้ได้ 6 กับ 7 ก็จะมาชนอยู่ที่เลข 7 นะครับ 2 สูตรนี้ผลลัพธ์ 2 ตัวงวดที่ ผ่านมาก็ออกอยู่ที่ 17 นะครับ 2 สูตรนี้ชนก็มาอยู่ที่เลข 7 นะครับ แล้วงวด ที่ 1 นะครับ สูตรนี้ก็ได้ 6 กับ 7 สูตรนี้ก็ได้ 7 กับ 8 นะครับ ก็มาชนอยู่ที่เลข 7 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่ 79 ที่ผ่านมานะครับ แล้วงวดนี้นะครับ งวดที่ 7 นะครับ งวดที่ 6 ก็ไม่ชนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลองสังเกตดูนะครับ งวดที่ 6 ก็สูตรนี้ได้ 7 กับ 8 สูตรนี้ก็ได้ 9 กับ 0 นะครับ ถ้ามาประกบคู่ก็ได้แค่ 4 ชุดนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะมาเป็นหลักสิบนะครับ จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะมาเข้าชุดนี้ เข้าตัวกลับนะครับ สูตรนี้ผมก็จะมาวางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนหรือว่าสมาชิกท่านไหนถ้าได้ติดตามคลิป งวดวันที่ 1 ที่ผ่านมาก็น่าจะ มีโชคมีถูกรางวัลกันนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมออกคลิปแรกนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็ งวดที่ 1 นะครับ นี่ก็จะเป็นงวดที่ 2 นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ 6 กับ 7 วางไว้เป็นหลักสิบ นะครับ 6 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ หลักหน่วยผมก็จะมาวางไว้ 8 กับ 9 นะครับ ว่างวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ 8 แล้วก็ 9 นะครับ เอ๊ะหมึกสีน้ำเงินผมหมดแล้วจริงๆนะเนี่ย ไม่มีอะไรจะให้ทดแทนแล้วเนี่ยครับ ผมหาดูก่อนนะครับ ว่าจะมีตัวไหนมาทดแทนได้ ผมก็จะใช้หมึกตัวนี้ดูนะครับว่าจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ไม่ได้พรุ่งนี้น่าจะวิ่งไปหาซื้อนะครับ หาซื้อมาเพื่อจะอ้าวอันนี้ก็ไม่เข้มอีกแล้ว ผมคิดว่าน่าจะใช้หมึกผสมแล้วผมว่า ผมจะใช้หมึกตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับ จะได้เห็นชัดนะครับ ผมก็จะได้มาประกบคู่ให้เลยนะครับจะมี68นะครับ แล้วก็69นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่4ชุดนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมี7 78แล้วก็79งวดที่ผ่านมาก็จะมา89ชุดนี้นะครับ89 98ชุดนี้เข้าชุดนี้นะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ งวดนี้จะ เดินหน้าต่อหรือเปล่า4ชุดนี้นะครับ ก็มีเด่นแค่4ชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อน หรือว่าสมาชิกท่านไหนที่ได้ติดตาม2สูตรนี้ที่ผมมาประกบคู่ก็ได้แค่4ชุดตรงนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่อะไรนะครับงวดวันที่16นะครับกค67นะครับ ว่า จะเดินหน้าต่อหรือเปล่า2สูตรนี้7งวดยังไม่เคยหลุดนะครับเพื่อนๆ6งวดนะครับ7งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ งวดที่1ก็ เข้าอยู่ที่เลข7งวดที่2ก็เข้าอยู่ที่เลข7งวดที่3ก็เข้าอยู่ที่เลข0งวดที่4ก็เข้าอยู่ที่เลข4งวดที่5ก็มาเลข3งวดที่6ก็มาเลข9นะครับสูตรนี้ แล้วสูตรนี้นะครับสูตรที่1งวดที่1ก็มาเข้าอยู่ที่เลข7งวดที่2ก็มาเข้าอยู่ที่เลข7งวดที่3ก็มาเข้าอยู่ที่เลข6งวดที่4ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2งวดที่5ก็มาอยู่ที่เลข3งวดที่6ก็มาอยู่ที่เลข8แล้วงวดนี้แหละครับ2ตัวนี้จะมาตัวไหน จะติดตัวไหนนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณ4ชุดนี้นะครับเพื่อนๆ4ชุดนี้นะครับ ก็ชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าแวะ เวียนเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ ขอโชคดีทุกๆท่านนะครับ